แล้ว
ไปกลับบ้านกี่วัน5 วัน 3 วัน
ใช่
กินข้าวก่อนไหมไข่ปอกไข่ยัง ปอกไข่ อืม
ไปไหมเนี่ยถ่ายรูปกับงูอะ
มันก็ได้ไข่หน่อยหนึ่ง
ไข่ต้มต้องกินทุกวันนะคะ จะได้ฉลาด เอาอย่างนี้ดิ กินไข่ต้มทุกวัน
ไข่อันเห็นนี่บ่เยอะหม้อ
ข้าวไม่กินต้องกินไข่ต้ม
สามแต่
ไข่สามหน่วยเยอะหม้อเห็นอยู่บ่ ในบ้านหม้ออยู่ใต้เฮือนนั่นล่ะ
มาเถอะ ข้าวต้มอ่ะ
อุ่นในตู้เย็นเนาะเอามาอุ่นแล้วต้มแล้วลืมเอามา ลืมเอามา แล้วซื้อปิ้งไก่มาลุง เราเอามันไปเพิ่ม ถ้าเขากินละ
ไม่กินแล้วป่ะ
อืมเรากินละ เราซื้อปิ้งไก่
ทำกิน หาเราเห็นหากิน สร้างปัญหา มือแต่ละมือนะมันอาจจะถืออยู่แต่มือนี้เนี่ยมันมีคือต้อง
อืม
ได้เลยบอก เธอมันว่าเราถืออยู่
เออ
แต่มือนี้เขาว่ามันไม่ถือ
อืม เรามันลุกแต่เช้ามันไปเอ็ดอยู่มันมาดูที่มันเกิน
มันมาเยอะ
เออมาแล้วก็ไป
เก่งวะ
มันก็ไปหนไปเพื่อของมาแล้วหนมันก็หนมากลูกไปหนมาก
พอถักเบาะมันเลยมันงานมันต้องแพ็ค มันก็ไปได้เช้า
เออ
ก็ไม่ถือว่าสายอ่ะ
เออไม่ได้ถือว่าสาย
มันถักแบบโมง ก็เบิ่งให้เบิ่งผลอยู่ละ
มันแต่ว่ามันไม่ว้ามันแต่ว่าเขาว้าวลง
หนูชอบกินไข่แดง
ไข่แดงยิ่งกินยิ่งเป็นเด็กฉลาด
ว้าว อืม
ให้ไข่ขาวไม่ฉลาดเท่าไข่แดง
มันถึงจะค่อยขาว
อืม สุดยอด สุดยอดเลยมันจะมันๆใช่ไหมกินดีๆ กินดีๆ
อืม หนูจะไปหาบอก
หนู กินไข่ขาวกับไข่แดง
อืม
อืมเอาบอกป้าแตนได้วันนี้วันอะไร วันอะไรวันนี้น่ะ
แล้วก็ว่าไปซื้อเค้กก็ชอบ
วันเกิดหนู
แพทเมอร์แล้ววันนี้ เบ๊กอ้วนมารับแล้ววันนี้ก็ไม่ได้เป่าเค้กแล้ว
ไม่เป่าเค้ก หนูซื้อเค้กแล้วหนูก็ไปหาไปอ้วน
เหรอ
มันบอกมันเบิกปลาบ้านมะนาว
หืม
เนาะป้าไทยบ้านมันบอกให้เราฟังเมื่อเช้านะ
มันบอกเมื่อเช้าบอกจะไปป่าบ้านมะนาว
เดี๋ยวหนูไปหาแม่ก่อน
หนูจะไปป่าบ้าน
ตั้งแต่
นะ
มะนาวมันบอกนะ
ตั้งแต่ลุงยังไม่ได้โทรยังไม่ได้ปิ้งปังปิ้ง
ยังไม่ได้เผลอเลย
เหรอ
ปังเลยอืม
มันบอกเองมันเลยมันบอกนะเมื่อป่าบ้านมะนาวมันบอก
อืม แล้วเป่าให้คุณล่ะ
อืมมันบอกว่า
แล้วเอาไปกับเธอไปซื้อเค้กให้คุณฉันหรอก มันเป็นธรรมะด้วยกัน เอาฟ้าก็ซื้อไปป้าตะพุนเหรอ
อืม
อยากให้ป้าแตน พาหนูไปหาเด็กอ้วน ให้ป้าแตน
ไม่ต้องไปหาแล้ววันนี้พี่อ้วนเธอจะมาแล้ว
ได้ได้ได้
มาเป่าว่ามันนั่งวัน
อืม
เราตั้งแต่สาวตั้งแต่มันไปเฮิน บอกแม่เอามากินข้าวเร็ว ไม่เคยนี่ก็ป้อนอะไร
ให้พี่ถือให้หน่อย
บอกมาก็คือ
มันข้าวบ่
อืมเหรอ
แป้งแพ็คของบ่ นะแม่แพ็คของบ่ นั่นก็กระปิกระป๋อยให้ ยายคนเอพีมีให้ด้วย ทั้งวันนี้นะคอยมีเท้าค้างไปโพดมันเลย
เออ
แล้วกูมือนะคอยเท้าค้างมันอยู่อ่ะคอยเปลมัน คุยโทรศัพท์คุยเพลินดิ้นมีไอ้งานแม่อยู่ อันมื้อนี้นะคอยเบิ่งตามสถานการณ์
อืม
ไม่ใช่ทุกครั้งที่เปี้ยจะถูกแล้วไม่ใช่ทุกครั้งที่ลุงจะถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงก็ไม่ได้ผิดตลอด แต่วันเนี้ยมันไม่ถูกต้อง ถ้าดูตามเหตุตามผลแล้ว แล้วเปียก็ไม่ต้องเสียใจเพราะทุกวันก็ ไม่เหมือนวันนี้ มันก็ปกติก็9 โมงมันหดออฟฟิศอยู่แต่ละมึง
อืม
แต่วันนี้ก็ทักไปแต่เมื่อวานนี่เด้ ว่าของที่เหลือต้องแพ็คมาเสาร์แน่
มาแล้วมา
อืม เอา กลับไปพักกลับไปพัก พักสมอง แม่แพ็คของอะไรยัง
แม่เปิดเพลง
แม่เปิดเพลงแม่แพ็คของหรือเปล่า
ใช่
คุณเทมาเตะกับอิ่ม
เดี๋ยวมา แม่ทำอะไรตอนนี้น่ะ
แม่เปิดเพลง
แล้วทำอยู่ไหนแม่แพ็คของบ่
แม่เปิดเพลงแล้วก็ทำ แม่เปิดเพลงแล้วก็แพ็คของ
เออ
เสียงความหูดังค่ะ ที่มุดตัดดังนะ
เอายาวมันกินละเมื่อเช้าในทั้งแก้ไข้ทั้งแก้หวัด
ทำไมข้าวดูไข่เต็มปาก กินไข่หมดฟองนึงเลยเหรอ
ยังอ่ะ
กินให้หมดเลยเนี่ย
กินให้หมดเลย
ยิ่งไข่แดงกินให้หมดเลยได้ฉลาด อืม ถ้าใครกินไข่แดงจะเป็นเด็กฉลาด จะเป็นด็อกเตอร์เลย
นี่กินนี้
อืม
เก็บผักหลังบ้านป้า
ขอน้ำไม้มาจากบ้านเมียคำน้อย
หนูจะกินแก่ไข่แดง
ว่าแบ่งเดี๋ยวไปต้มโลด
เออ
นะ
น้ำไม้
ป้าแตนหนูกินแก่ไข่แดงนะ
มันหลายเห็นพวกเราไปตัวมันหลาย
นั่นนะ
ป้าแตนกินแก่ไข่แดงนะ
เก็บผักหลังบ้านป้า
สุดยอด อย่างนี้เลย
อ้วน
ไข่แดงมีวิตามินเยอะบอกเพื่อนๆด้วยนะ เราต้องกินไข่แดง โอ้ไข่ยานหนูค่อยก็ซื้อมาหลายไม่มาเจอ
ตอนหนูอยู่ที่โรงเรียนหนูก็กินไข่แดง
ว่าไอ้แล้วมาแก้เอาเรื่อง
หมูยับเนี่ยเอามา
มาเต็มลง
แต่ที่โรงเรียนไข่มันไม่
อะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้เอามาเลยแต่เฮินนะฮะเอาไว้แต่เฮินนี่ไม่ได้เอามาเรา
ขาวนะ
หลังบ้านป้า
ฮะ
อันนี้เราไปเอามาข้างนอก
อ้วน
มาขับเหยียบไปแถวนี้หน่อยตะดอย
ไม่ยังมามัน เมื่อนั้นก็มันมามันก็เลยไปเบิ่งเฮ็ดแล้วก็ลืมเอามือ ตะกี้นะมันเอามือทั้งถัง
มันไม่ได้ถุง
ปกติมันเอารถมาแล้วมันโจมมันถังแล้วเอาทั้งถังนี่ไปที่ซึบเอาไปไว้แต่พ้น
ป้า อ้วน
มันละลืมเหมือนนั้นนะ เพราะมันของเขา
ป้าแตน
อะไรคะ
เขาประดากันมีแข็ง ทำไมไม่เป็นตะกิน เขาประดากัน ปาน ปานเขาไม่แน่นปานเขาไม่เป็นบันของประดาให้นักของค่อยอีก
มีไข่แล้วก็กินน้ำจะได้ไม่ติดคอ
อันนี้นี่เสียงไหม
หืม
เสียงไหม
เป็น
เสียงเหรอ
ย้อนเวรกลับมาอีกครั้ง
ขึ้น
ทำความสะอาด
ป้าแตน
เขาจะไปกินซุกี้ร้านนั้นนะ ร้านคุณอนุวัฒน์พาไปกิน ไปที่บ้าน ไปติดใจร้านซุกี้
ถ้าจะไปแล้วทำท้องให้ว่าง
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไปเหรอ อร่อยมาก เขายังบอกเขาว่าลูกคอยฟังว่า มาอาทิตย์หน้าพอดีไปกินเถอะเนาะให้เปรี้ยวพาไปมาสั่ง
แล้วไอ้แนนว่าไง
เปรี้ยวเป็นเมื่อแล้วมัน
แนนว่าไง
แอนเหรอ
เออ
เออไปก็ไปมัน
<laughs>
ไอ้ที่ขอไปเซ็ตหน่อยจะเอาไปให้ป้าแตน
เอาอะไรนะ
ป้าแตน เอา
เอาอะไร ให้เอาอะไรลูก ป้าแตนให้เอาอะไรมันบอกให้เอาไปให้ป้าแตน
ไปเช็คก็จะไปจุดธูปหน่อย
ไปเช็ค
ค้นหา ไปแล้ว มา
เอาถือให้นะ
ถ้ามันนะขอเธอนะ
ถือให้
ถ้ามันขอเธอป้าแตน
ย่า
ไปจุดธูป
อืม
ย่า เน็ตมันไม่มีนะ
บอก
อืม
เราต้องไปเพื่อนแล้ว ทอดบอก ไม่ทอดนะ
ไม่รู้ว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่มา แดงก็ไม่แดง
เออ
หนูทำไมร้อนอย่างไว้เนี่ย เน็ตไม่ได้ มันไม่ออนไลน์เด้
บอกไปจ้ะ
อืมน่ะ
ข้าวประดาผัดเหลกแหลกอยู่ ข้าวค่อยผัดแข็ง ยามเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วข้าวยามเนี่ย
อุ้ย
อืม
ร้อนคลิปนี้
ข้าวเหนียว
คลิปนี้ไม่เอาเสียงใช่ไหมอ่ะ
อืมข้าวเสียงเป็น